สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนเลยนะครับผม ยินดีทุกคนเข้าสู่การไลฟ์ครั้งแรกของเจอดีครับผม และตอนนี้นะครับผมนะครับอยู่ที่บ้าน d t แท700 MHz ครับ วันนี้นะครับ d t แทมีภารกิจมอบให้ผมมาครับ Work from Home กับคลื่นใหม่ 700 MHz ดีทั่วดีถึงครับผม เย้ แต่ว่าวันนี้นะครับผมไม่ได้มาคนเดียวครับ ผมนัดพี่ชายสุดที่รักของผมมาด้วยนะครับผมนั่นก็คือพี่อัพภูมิพัฒน์นั่นเอง ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับครับโอ้โหเจอกันอีกแล้วสวัสดีทุกคนนะคร
เย้สวัสดีครับพี่อัพ เจอกันอีกแล้วครับพี่
ั บ
เป็นไงบ้างครับช่วงนี้
ให้น้องนั่งก่อน
ได้ <laughs> รีบรีบรีบ
น้องนั่งก่อนให้น้องนั่งก่อน ช่วงนี้อะครับโอ้ ช่วงนี้ก็ ส่วนใหญ่ก็อยู่บ้านนะอยู่บ้านแต่ก็มีไปทำงานบ้างครับผมแต่ว่าช่วงอยู่บ้านเนี่ยก็คือแบบว่าผมก็นั่งเล่นไปเรื่อยนั่งเล่นโทรศัพท์ดูเล่นโทรศัพท์
เล่นอะไรอ๋อเล่นโทรศัพท์เล่นโทรศัพท์โอเคเล่นโทรศัพท์
ดูซีรีส์ อัพ IG ส่อง Twitter ดูว่าแฟนๆแอบเมาส์อะไรเราหรือเปล่า
อ
แอบไป๋ดูของน้องกัฟด้วย
อ ใช่เหรอครับพี่
ผมดูหมดอยู่แล้วครับผมแล้วน้องกัฟล่ะฮะ
ของผมล่ะครับของผมตอนนี้ส่วนใหญ่ก็ กินนอนเล่นอยู่ที่ห้องครับผมเพราะว่าด้วยสถานการณ์โควิดด้วย
แล้วน้อง เป็นไงบ้าง
น้องน้องไหน
น้องแมวน้องแมวแหมเราก็
อ๋ อ น้องอาซา
น้องอาซา
ก็ช่วงนี้ก็จะติดน้องอาซาด้วยเราก็จะแบบนอนเล่นกับน้องอาซาถ้าเกิดแบบมี moment น่ารักนิดนึงเราก็จะถ่ายน้องเขาอัพลงไอจี
เฮ้ย
แต่ว่าพี่อัพรู้ไหมครับว่าต่อให้ผมอยู่บ้านเนี่ยผมก็ใช้เน็ตได้คุ้มแล้วก็ลื่น
อุ้ยลื่นเลย
มากเลยนะครับพี่ ลื่นไหมครับ
เมื่อกี้ลื่นเลยโอ้โห
เพราะอะไรรู้ไหมครับพี่
ทำไมครับ
เพราะว่า d t แทนะครับเขามีคลื่นใหม่ 700 เมกะเฮิรตซ์นั่นเองครับผมเย้ เหมือนมีเราแค่สองคนที่แบบดีใจ <laughs> คนอื่นก็คือแบบเงียบ
ทุกคนก็